หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับเซตนี้ เซตนี้ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ skill set ใหม่ใน patch นี้นะครับผมซึ่งบอกเลยว่ายิงแรง ยิงแรงแรงแบบแรงมากแรงสุดๆเลยคือแบบ ไม่มี skin ปืนก็สามารถขึ้น Grandmaster ได้โดยใช้ skill ตัวละครตามที่ผมใช้นะครับผม ซึ่งผมบอกเลยนะว่าการขึ้น Grand ในซีซั่นเนี่ยขึ้นค่อนข้างง่ายนะ เออแต่ก็มีต้องมี skill play ในระดับหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเซตให้ดูเลย skill ที่ผมเอาไปคืออะไรนะครับผม จะมี สาม อย่างนะครับเดี๋ยวผมค่อยอธิบายทีหลังนะ แต่ skill ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะมี ยิงไกลที่โดน buff ขึ้นมาจะบวก damage ขึ้น แล้วก็จะมีโมโค แล้วก็จะมีลูน่านะครับผม มาดูเซต skill นะอันนี้จะเป็นยิงเอาเป็นนะครับเราเรียกว่ายิงเอาเป็น อันนี้จะเป็นยิงเอาตาย ส่วนตรงกลางจะเป็นยิงเอาอยู่นะครับยิงเอาอยู่ ยิงเอาเป็นยิงเอาตายนะครับต่างกันยังไงนะครับผมเรามาอธิบายของยิงเอาอยู่ก่อนนะ ยิงเอาอยู่นะครับผมก็จะมีเกราะเข้ามาด้วย ซึ่งเราจะเล่น movement แบบเหมือนปกติทั่วไป แต่เราจะยิงระยะไกลแรงนะครับผม ส่วนยิงเอาเป็น ยิงเอาเป็นนั้น เราจะมี movement ในการเล่นระยะใกล้ได้เยอะนะครับผม แต่อาจจะ ไม่ได้ถึกมาก แต่เราจะมี movement ก็คือเราสามารถเล่นได้ทั้งระยะไกล ระยะกลาง แล้วก็ระยะใกล้ เราสามารถ dash dash หนี dash ยิงอะไรต่างๆ ได้ มันจะคล้ายๆกับยิงเอาเป็นนะครับ แต่ยิงเอาเป็นนี่จะมีเกราะเข้ามา แต่อาจจะยิงระยะไกลไม่ค่อยมี speed ประสิทธิภาพมากนัก เออ อะไรเราเรียกประมาณนี้ อันนี้ก็คือยิงเอาอยู่กับยิงเอาเป็น เราจะต่างกันแค่ใส่ลูน่าเข้าไปกับใส่เกราะนะครับผม ก็แอนดูกับลูน่า ก็คือยิงเอาเป็นลูน่าจะยิงแรงขึ้น แต่ถ้ายิงเอาอยู่ ยิงเอาอยู่นี่ก็คือ เราจะเล่นแบบ movement ปกติ แต่จะยิงไกลระยะใหญ่ จะยิงไกลแรง เออ พูดง่ายๆ ส่วนยิงเอาตาย ยิงเอาตายนะครับผมก็คือตามชื่อตามชื่อของมันเลยยิงเอาตายก็คือ ตายแน่ๆทำไมต้องเอาโมโคออกแล้วก็ใส่โคลอสเพราะว่าโคลอสมันเจาะเกราะนะครับ ถ้าเกราะอีกฝ่ายแตกก็คือ ยิงยังไงก็ล้มแน่ๆพูดง่ายๆนะครับผมซึ่ง เราใส่โมโคเข้าไปอ่ะ ความแรงความแรงของ skill ที่โดน buff แบบมันบวกแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันไม่ได้ไม่ค่อยมีผลมากเท่ากับเราใส่โคลอสถ้าเราใส่โคลอสอ่ะ มันจะยิงเกราะแตกเลยยิงยังเกราะแตกเลย แล้วเรามีลูน่ายิงยังไงก็ชุดเดียวก็เกราะแตกแน่ๆพูดง่ายๆก็คือมัน combo กันอยู่แล้ว นะครับผมสำหรับยิงเอาตาย แล้วก็ถ้าเขาปัก ice wall เราสามารถกด skill ได้อีกเห็นไหมก็คือยิงตายแน่ๆอ่ะเออเปิดยังไงตายแน่ๆ แต่ทั้งนี้ก็อยู่ที่สิ่งฝีมือของคุณแต่ยิงเอาตายนั้น movement จะน้อย ยิงได้ส่วนใหญ่จะได้ระยะกลางกับระยะไกล ระยะใกล้อาจจะสู้ ไม่ค่อยได้มัก ไม่ค่อยได้มากนักเออ movement อาจจะน้อยแต่เราก็มีลูน่าช่วยในการยิงลั่นหนึ่งเข้าไว้นะครับผมไปเราไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะเอาไฮไลท์มาแค่ยิงเอาเป็นกับยิงเอาตายนะเพราะว่ายิงเอาอยู่อ่ะปกติผมก็เล่นอยู่แล้วแบบนี้เซตแบบเนี้ยที่แบบว่าจะมีเกาะมันก็ไม่ได้ต่างอะไรมากจากยิงเอาเป็นนะครับผมผมก็เลยขออนุญาตเอายิงเอาเป็นกับยิงเอาตายสองอย่างนี้มาเป็นตัวอย่างในการเล่นให้ดูนะครับใน rank แกรนมาสเตอร์ แต้ม หกพัน กว่านะครับมันก็จะเป็นแกนต้น season อยู่นะไป ไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมจะถอด skin เล่นด้วยนะเออผมคือชี้ชี้แนะให้สำหรับคนที่แบบว่า ไม่มี skin ปืนแต่อยากขึ้น Grandmaster ใช้ตาม skill ผมรับรอง Grandmaster แน่นอนไปไปดูไฮไลท์กันเลย มานะโอ้โหแม่งเยอะจัด ขออนุญาตเก็บปืนเลย เอส สี่ มาดูกันนะ damage เท่าไหร่ระยะกลางนะครับผมสี่สี่หกสองหกสอง หกสิบสองโคตรแรง ระยะไกลเห็นไหมเปิดไปอันนี้แรกเลยนะเนี่ยเห็นไหมแรกเลยมันยิงหัวผมแตกด้วยนะ มาดิดูดิร้อยสิบเอ็ดหกห้าเห็นไหม คือแบบยิงเอาเป็นอ่ะคือคือตายตายค่อนข้างตายแน่ๆอ่ะตัวนั้น
Dominating.
ดูดิดูดิเห็นไหมโอ้โหตายแน่ๆมาดิ movement ยิงเอาเป็น มาดิตายหนึ่ง ระยะกลางได้ทั้งระยะกลาง มาดิระยะใกล้ก็ได้เนี่ย movement มาดิห้าสิบห้าห้าห้าสิบ อีกตัวยิงมาเปิดหัวไปสองห้าเก้าเห็นไหมท่านผู้ชมระยะกลางก็เอาอยู่นะครับผม ไอ้แรก
มันวิ่ง
แรกแรกแรกเห็นไหม
มันวิ่งหนีเข้านู่นแล้วอ่ะ
แรกชนะนี่ เปิดหัวไปสองเก้าศูนย์เม็ดแรกเอ้ย บนหัวบนบนนี้ป่องมันยังเล่นกันอยู่เหรอเนี่ย เฮ้ยใช่เหรอ มาดิ มาโอ้โหหัวไม่โดนสองเจ็ดแปดตายแน่ๆครับผู้ชมไอ้มันมีตัวมา ไอ้ ร้อยเก้าห้าสวยอันนี้เป็นระยะใกล้นะ มาดิสามแปดหนึ่งเอาเรื่อง ไอ้ไรไกลเท่าไรร้อยยี่สิบห้าท่านผู้ชมขอสองนั่นน่ะ ขอสองร้อยยี่สิบห้านั่นน่ะ เอามา เอามาเอาเจ็ดสองโคตรแรง ตัวระยะไกลเจ็ดเก้าร้อยยี่สิบสองแปดสี่สามนัดล่วงนะผู้ชมยิงเอาเป็น
เสียติเอาเต็มสูงอ่ะ
มาดิ movement ระยะใกล้ล่วง เป็นตัวหน้าเปิดหกเก้าเก้าแปดหกห้าแรงจัดท่านผู้ชมสามนัดอะ
Double kill.
สามนัดรับประกันตายระยะกลางระยะไกลอะเปิดหัวไปล่วง มาดิครับเปิดหัวไปโหย movement กลางก็เล่นได้บอกเลยมีสไลด์หนอนเนี่ยมาดิ สไลด์หนอนมีสไลด์หนอนมาดิหัวแตกเห็นไหมอันนี้ rank แกรนมาสเตอร์ นะท่านผู้ชม มีตัวเปิดหัว หัว ไอ้แหละหกห้าสี่สามแปดแปดแรงไหมท่านผู้ชม ดูดิเจ็ดเก้าอย่างแรง บวกสามสิบไปกันต่อ
กูโดนไล่เย็ดตูด
เอ้ยโดนไล่เย็ดตูดไหนอะอันนั้นเหรอโอ้โหยิงโดนตูดมานี่ โอ้โหห้าสิบห้ามาดิลูกมูเมนกลางเข้าใจไหมโอ้โหเก้านัดล่วงมีตัวโอ้โหโหแดงแดงล่วง โอ้โห ไอ้มันทำไร ล่วงล่วงล่วง มาดิเจ็ดห้าเจ็ดสี่เก้าสองร้อยสิบสาม อย่างแรงนะผู้ชม
Double kill.
มาดิมาดิ มาดิสองเก้าแปด สวัสดีครับสาไลหนอนแตกหนึ่งแตกสอง แตกสองแตกสองสาไลหนอนไปเฮ้ย แตกสามหมดตี หมดเมนมาดิ มาดิสองหนึ่งแปดนะผู้ชม เห็นไหมโคตรแรงไอ้เอาดิครับตายน้องไอ้ตัวไม่ตายได้ไงเขาหัวสองร้อยเมื่อกี้ สไลด์หนอนไป ลวกไปดิหัวแตก สวัสดีครับยืนทำไรซื้อของเหรอ
For items.
ลูกซองก็เล่นได้นะครับผมเอ้ยสวัสดีครับแดงแดง
Bow.
มาดิยำยำหม่อมล่วงไปดิ มาดิครับระยะใกล้ระยะใกล้ บอกเลยเรามีลูน่าเราไม่ต้องห่วงนะ skin ถึงจะ มาดิหัวแตก กูดาว มาดิห้าห้าเก้าสิบห้าสามหกสิบแรงจัดครับผู้ชม มาดิครับ มาดิระยะใกล้ก็เล่นได้บอกเลย ตัวแปดสามร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแรงมาก เดี๋ยวเราจะมาเล่นเซตยิงเอาตายคือตายจริงๆเลยมาดูกันนะครับเซตยิงเอาตายนะครับเราจะต้องเปลี่ยนจากทัศยะ เปลี่ยนโคลอสเปลี่ยนโคลอสโมโคเป็นโคลอสแล้วก็ทัศยะเป็น skill เจาะ ice wall นะมาดูกันนะครับผมเล่นได้ทั้ง snipe แล้วก็เล่นได้ทั้งปืนไกลนะไปไปดูไฮไลท์กันเลย มีตัวระยะใกล้โคลอสทำงานโอ้โหสองชุดดาวครับผู้ชม โดนลัดไอ้ โคตรแรงฟามาส
Double kill.
โอ้โหหก สิบสี่
Triple kill.
มีตัวกด skill ไปล่วง ยังไงก็ตายครับผู้ชมผมบอกเลยเอามีตัวนั่งขี้อ่ะดูดิสองสามแปดนะผู้ชม ออกมาไอ้สวัสดีครับเปิดหัวไปเนี่ย แรงจัดครับผู้ชมมีโคร้อนแล้วมาดิ เนี่ยดูดิโอ้โหแรงจัด มีตัวเห็นไหมดูนะดูนะดูนะ ไอ้ ไอ้กด skill กด skill นะ กดเห็นไหมโอ้โหโดนล้าว่ะ โอ้ยยังไงก็ล้มผมบอกเลยมาดิ เอาละ โอ้โหเกือบดาวผู้ชมกด skill ไป ล่วงไปเด้ อยู่นะหลัง ice wall ยังไงก็ล้มนะผู้ชมผมบอกเลย มาดิ ร้อยเก้าสามแรงจัด
Rampage.
มาดิมาดิ มาดิครับไม่โดน สวัสดีครับ มาดิหัวแตกครับผู้ชมดูดิ มีตัวปะมาดิครับ ก่อแตกเห็นไหมครับผู้ชมก่อแตกเลยเจอโคล้อเข้าไปเห็นไหมแรงจัด ก่อมันแตกมันหนีเลยเห็นไหมครับผู้ชมเนี่ยเห็นไหมเรามี skill จ่อ ice wall มาดิ เนี่ยล้มแน่ๆบอกเลยล้มแน่ๆ
Double kill.
เห็นไหมครับผู้ชม ไอ้มีตัว มาดิโหยโคล้อยังไม่ทำงาน เอาโคล้อทำงานมาดิล้มหนึ่งล้มหนึ่ง สามสวยสวยสวย
Triple kill.
ไอ้ตัว มาดิโวยแม่สองแดงแดง ท่านผู้ชมดูไว้นะ
Quadra kill.
เซตยิงเอาตายตายแน่ๆผมบอกเลย มาดูตัวนี้ มาดิโหยเปิดหัวไม่ดาวคุณผู้ชมแดงๆเลยอ่ะกด skill นะกด skill นะดูนะดูนะ ดาวเห็นไหมดาวแน่ๆ เนี่ยเซตยิงเอาตาย
Dominating.
โอ้ยไอ้โดนระเบิดเอาชิบหายมาดิ กู ice wall ไม่ทันโอ้ โอ้โห เพื่อนศูนย์ kill เป็นอย่างไรกันบ้างกับเซตยิงเอาเป็นแล้วก็ยิงเอาตายยิงเอาอยู่ขอไม่เอามานะเพราะว่าเออมันเล่นเป็นเซตปกติอยู่แล้วก็เป็นอย่างไรกันบ้างกับเซตยิงเอาเป็นกับยิงเอาตายนะครับผมบอกเลยนะว่าก็คือชุดเดียวตายแน่ๆสำหรับยิงเอาตายแต่สำหรับยิงเอาเป็นอ่ะก็คือ เรามี movement ในการเล่นในในการเล่นระยะไกลด้วยเราสามารถเล่นเล่นได้ทั้งใกล้กลางไกลแล้วแต่คนที่จะชอบนะครับแต่ถ้ายิงเอาตายก็คือชุดเดียวตายแน่ๆ อยู่ทั้งนี้ก็อยู่ที่ ตัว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 เราด้วยที่จะเล่นได้ขนาดไหนอะไรนะครับผมท่านผู้ชมยิ่งถ้าเป็น snipe อะผมบอกเลยว่ายิงเอาตายก็คือแบบโอเคมากครับคุณผู้ชมแต่ก็เราต้องเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนลูน่าเอาลูน่าเป็นโมโคนะครับผมท่านผู้ชมก็คลิปนี้เป็นอะไรถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับอันนี้ก็เป็นทิปต่างๆสำหรับการขึ้น rank แกรนด์โดยไม่มี skin ปืนนะอันนี้ก็ทั้งคลิปนี้ผมเล่นโดยไม่มี skin ปืนนะครับผมก็สามารถที่จะขึ้น rank ได้ตามปกตินะวันนี้ผมลาไปก่อนไว้เจอคลิปใหม่นะครับผมบ๊ายบาย